เราจะผ่านวิกฤตเศรษฐกิจโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน ตอนที่ สิบหก เรื่อง ดีกับทิศทั้งหก ตอนที่ หก วันนี้เราจะมาต่อเรื่องสัมมาทิฏฐิข้อที่ เก้า กับข้อที่ สิบ ข้อที่ เก้า สัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะ หรือนรกสวรรค์มีอยู่จริง ข้อที่ สิบ พระผู้หมดกิเลสคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์มีอยู่จริง ก่อนจะขยายความเรามาทบทวนสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่งถึงข้อที่แปด และความหมายโดยย่อกันก่อนนะ ข้อที่หนึ่ง ทานมีผลต่อเศรษฐกิจของเรา ข้อที่สอง การสงเคราะห์มีผลต่อสังคมรอบตัวของเรา ข้อที่สาม การบูชามีผลต่อความเก่งและความดีของเรา ข้อที่สี่ กฎแห่งกรรมมีอยู่จริง มีผลต่อความเจริญก้าวหน้าของเรา ข้อที่ห้า โลกนี้มีที่มา หมายถึงสภาพแวดล้อม ร่างกายจิตใจของเราในปัจจุบัน มีผลมาจากสัมมาทิฏฐิสี่ข้อแรกของเรา ว่าภพชาติในอดีตมีมามากน้อยเพียงไร ข้อที่หก โลกหน้ามีที่ไป หมายถึงสภาพแวดล้อม ร่างกาย จิตใจของเราในภพชาติเบื้องหน้า จะเป็นอย่างไรก็อยู่ที่ปัจจุบันชาตินี้ เรามีสัมมาทิฏฐิสี่ข้อแรกมากน้อยเพียงไร ข้อที่เจ็ด มารดามีทั้งคุณและโทษ หากมารดามีสัมมาทิฏฐิหกข้อแรกมาก และสอนให้ลูกมีสัมมาทิฏฐิทั้งหกข้อแรกด้วย มารดาจะมีคุณมากกว่าโทษ ในทางตรงข้าม หากมารดาเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือไม่เชื่อเรื่องสัมมาทิฏฐิหกข้อแรก แล้วยังสอนให้ลูกเป็นมิจฉาทิฏฐิตามด้วย อย่างนี้มารดาจะมีโทษมากกว่าคุณ ข้อที่แปด บิดามีทั้งคุณและโทษ ก็คอนเซปต์เดียวกันกับมารดาคือ หากบิดามีสัมมาทิฏฐิหกข้อแรกมาก และสอนให้ลูกมีสัมมาทิฏฐิทั้งหกข้อแรกด้วย บิดาจะมีคุณมากกว่าโทษ ในทางตรงข้าม หากบิดาเป็นมิจฉาทิฏฐิ หรือไม่เชื่อเรื่องสัมมาทิฏฐิหกข้อแรก และยังสอนให้ลูกเป็นมิจฉาทิฏฐิตามไปด้วย อย่างนี้ บิดาจะมีโทษมากกว่าคุณ ข้อที่เก้า สัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะหรือนรกสวรรค์มีอยู่จริง ก่อนจะขยายความสัมมาทิฏฐิข้อนี้ เรามาศึกษากันเรื่องการกำเนิดของสัตว์สี่แบบกันก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้าง ได้แก่หนึ่ง การเกิดแบบชลาภุชะ หมายถึงเกิดในครรภ์ ได้แก่มนุษย์ และสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม สอง การเกิดแบบอัณฑชะ หมายถึงเกิดในฟองไข่ ได้แก่นก เป็ด ไก่ งู จิ้งจก เต่า ปลา เป็นต้น สาม การเกิดแบบสังเสทชะ หมายถึงเกิดในเถ้าไคล หรือเกิดในสิ่งโสโครก หรือชุ่มชื้น ได้แก่พวกเชื้อโรค สัตว์เซลล์เดียว เป็นต้น สี่ การเกิดแบบโอปปาติกะ เป็นการเกิดขึ้นแล้วโตทันที ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง แบบสุคติ ได้แก่เทวดา พรหม อรูปพรหม สอง แบบทุคติ ได้แก่เปรต อสุรกาย สัตว์นรก โดยทั่วไปเมื่อมนุษย์ตายจากความเป็นมนุษย์แล้ว จะไปเกิดแบบชลาภุชะ อัณฑชะ และสังเสทชะทันทีเลยนั้น มีน้อยมาก ส่วนใหญ่จะไปเกิดเป็นแบบโอปปาติกะก่อน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และเมื่อพ้นจากโอปปาติกะแล้วจึงค่อยไปเกิดเป็นชลาภุชะ อัณฑชะ และสังเสทชะ ดังนั้นเราจึงต้องศึกษาเรื่องโอปปาติกะเอาไว้ให้มากๆ เพราะเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ก็เพราะว่าอายุของสัตว์ที่เกิดแบบโอปปาติกะนั้นยาวนานมากนะสิ นานขนาดไหนก็ขอยกตัวอย่างของมหานรกขุมหนึ่งนะ หนึ่งวันของมหานรกขุมหนึ่งเท่ากับเก้าล้านปีในเมืองมนุษย์ สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี อายุของสัตว์นรกขุมหนึ่งคือห้าร้อยปี เมื่อนำเก้าล้านคูณสามสิบคูณสิบสองคูณห้าร้อยแล้ว จะได้เท่ากับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นล้านปีมนุษย์ ยาวนานมาก เราคิดดูเถอะว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเราไหม หากเราพลาดไปอยู่ที่มหานรกขุมหนึ่งนะ ยิ่งขุมสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ต้องพูดถึง ยาวนานกว่านั้นมาก เรามาดูสวรรค์กันบ้าง หนึ่งวันของสวรรค์ชั้นที่หนึ่งเท่ากับห้าสิบปีในเมืองมนุษย์ สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือน สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปี อายุเทวดาของสวรรค์ชั้นที่หนึ่งคือห้าร้อยปี เมื่อนำห้าสิบคูณสามสิบคูณสิบสองคูณห้าร้อยแล้วจะได้เท่ากับเก้าล้านปีมนุษย์ ยาวนาน แต่ก็ไม่นานเท่ากับมหานรกขุมหนึ่ง เป็นเพียงแค่หนึ่งวันของมหานรกขุมหนึ่งเท่านั้น อายุของสัตว์นรกยาวนานกว่าเทวดามาก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษา หากเราศึกษา เราจะเลือกแต่ว่าเราจะอยู่สวรรค์ชั้นไหน นรก ไม่ได้อยู่ใต้ดินนะ และสวรรค์ก็ไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่อยู่ที่แกนกลางของจักรวาล ซึ่งถ้าเรามองจากโลกมนุษย์ไปยังแกนกลางของจักรวาล เราก็จะเห็นภพภูมิของนรกและสวรรค์ ซึ่งที่ตรงนั้นแหละ คือที่อยู่หลังความตายของเรา คือแถวแถวแกนกลางของจักรวาล แต่จะเป็นแกนบวกหรือแกนลบนะอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเป็นแกนลบก็จะเป็นทุคติ ได้แก่เปรต อสุรกาย สัตว์นรก ถ้าเป็นแกนบวกก็จะเป็นสวรรค์ พรหม อรูปพรหม ซึ่งหมู่คณะของเราจะเลือกแกนบวก คือสวรรค์ชั้นดุสิตเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเราจะไปแกนบวกหรือแกนลบก็อยู่ที่สัมมาทิฏฐิแปดข้อแรกที่กล่าวมาตอนต้นนั่นแหละ หากเรามีสัมมาทิฏฐิแปดข้อแรกมาก ก็จะไปอยู่แกนบวก ยิ่งมีสัมมาทิฏฐิแปดข้อแรกมากๆ ก็จะไปแกนบวกบวกมากๆ แต่หากเรามีสัมมาทิฏฐิแปดข้อแรกน้อย ก็จะไปอยู่แกนลบ ยิ่งน้อยหรือไม่มีเลย ก็จะไปแกนลบๆมากๆ ต่อไปจะเป็นสัมมาทิฏฐิข้อที่สิบ คือพระผู้หมดกิเลส คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์นั้นมีอยู่จริง สัมมาทิฏฐิข้อนี้จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคือหลุดพ้นจากความทุกข์โดยสิ้นเชิง มีแต่ความสุขล้วนๆที่เรียกว่าบรมสุข ซึ่งที่อยู่ของชีวิตหลังความตายหรือหลังปรินิพพานนั้นเรียกว่า อายตนะนิพพาน จากในภาพเราจะเห็นวงกลมสามวงเล็กอยู่ในวงกลมใหญ่ วงกลมขนาดเล็กที่สุดเรียกว่ากามภพ เป็นที่อยู่ของมนุษย์เทวดา สัตว์นรก เปรตอสุรกาย เดรัจฉาน ตอนนี้เราอาศัยอยู่ในวงกลมนี้ วงกลมขนาดกลางเรียกว่ารูปภพ เป็นที่อยู่ของรูปพรหม คืออดีตมนุษย์ที่เป็นนักฝึกสมาธิจนได้รูปฌาน วงกลมขนาดใหญ่เรียกว่าอรูปภพ เป็นที่อยู่ของอรูปพรหม คืออดีตมนุษย์ที่เป็นนักฝึกสมาธิจนได้อรูปฌาน วงกลมขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่ครอบวงกลมทั้งสามวงเราเรียกรวมๆว่าภพสาม ซึ่งก็คือกามภพ รูปภพ และอรูปภพ ซึ่งสรรพสัตว์ที่อยู่ในภพสามนี้จะถูกบังคับด้วยกฎแห่งกรรม กฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา กฎของการเวียนว่ายตายเกิด มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย และถูกบังคับด้วยความทุกข์สารพัด ถ้าใครสวดมนต์ทำวัตรเช้าทุกวัน ก็จะได้ยินคำนี้คือ ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยามปิฉังนรปติตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา เป็นต้น ซึ่งก็คือสารพัดทุกข์ล้วนแล้วแต่อยู่ในภพทั้งสามทั้งสิ้น หากเราต้องการพ้นจากกฎสารพัดกฎที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิข้อที่สิบคือเชื่อว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านพ้นสารพัดกฎและสารพัดทุกข์นี้ได้ ด้วยการฝึกฝนพัฒนาตัวของท่านเองให้หมดกิเลส และเมื่อดับขันธปรินิพพานแล้ว ท่านก็จะออกจากภพสามนี้ไป อยู่ที่อายตนะนิพพาน จากในภาพเราจะเห็นวงกลมสามวง วงกลมที่อยู่ตรงกลางคือภพสาม เหนือภพสามขึ้นไปสามช่วงของขนาดภพสามคืออายตนะนิพพาน เป็นที่อยู่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและบรรดาเราพระอรหันต์ทั้งหลาย ซึ่งที่นั่นกฎแห่งกรรมบังคับใช้ไม่ได้ กฎของไตรลักษณ์บังคับใช้ไม่ได้ กฎของการเวียนว่ายตายเกิด คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตายบังคับใช้ไม่ได้ ความทุกข์แม้แต่เพียงนิดเดียวก็อยู่ที่นั่นไม่ได้ มีแต่ความสุขอย่างเดียวที่เรียกว่าบรมสุข ซึ่งหากจะไปอยู่ที่นั่นได้ก็ต้องฝึกให้มีสัมมาทิฏฐิทั้งสิบข้อ ชนิดเที่ยงแท้ถาวรไม่เปลี่ยนแปลงเลย ซึ่งก็คือหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์นั่นเอง แต่หากเราไม่เป็นสัมมาทิฏฐิเลย หรือเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ หากเป็นแบบชนิดเที่ยงแท้ถาวรก็จะไปอยู่อีกภพหนึ่ง ที่อยู่ใต้ภพสามไปสามช่วงขนาดของภพสาม เราเรียกภพนี้ว่า โลกันตนรก หากพลัดไปอยู่ตรงนี้จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดของจริงเลย คือไม่รู้จะหลุดจากภพนี้ไปเมื่อไหร่ เพราะการหลุดจากโลกันตนรกขึ้นไปภพสามนั้น ยากพอๆกับหลุดจากภพสามขึ้นไปอายตนะนิพพานเลย ดังนั้นจึงมีชื่อเรียกโลกันตนรกนี้อีกอย่างหนึ่งว่า ตอของวัฏฏะสงสาร สัมมาทิฏฐิข้อที่สิบจึงเป็นข้อที่ทำให้เรามีเป้าหมายตรงไปที่อายตนะนิพพาน และพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ตกไปในโลกันตนรกนั่นเอง สัมมาทิฏฐิทั้งสิบข้อที่กล่าวมา ยังสัมพันธ์กับเป้าหมายชีวิตสามระดับที่เคยกล่าวมาแล้วในตอนต้นด้วยนะ จำได้ไหมเอ่ย เป้าหมายชีวิตสามระดับมีอะไรบ้าง ทบทวนอีกทีนะ หนึ่ง เป้าหมายชีวิตเบื้องต้น หรือชาติปัจจุบัน หรือขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ สอง เป้าหมายชีวิตเบื้องกลาง หรือชาติหน้า หรือหลังจากเสียชีวิตไปแล้ว สาม เป้าหมายชีวิตเบื้องสูงสุด คือเลิกเวียนว่ายตายเกิด ฝึกตนให้หมดกิเลสเข้าสู่อายตนะนิพพาน ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเหล่าพระอรหันต์ทั้งหลายไป เรามาดูตารางนี้กันนะ สัมมาทิฏฐิแปดข้อแรกก็คือเป้าหมายชีวิตเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิข้อเก้าก็คือเป้าหมายชีวิตเบื้องกลาง และสัมมาทิฏฐิข้อที่สิบ ก็คือเป้าหมายชีวิตเบื้องสูงสุดนั่นเอง ก็ขอจบเรื่องสัมมาทิฏฐิสิบข้อแต่เพียงเท่านี้นะ สัปดาห์ต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องทิศเบื้องบนคือพระสงฆ์กันต่อให้จบ